สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนา ราศีธาตุลมกันนะคะ คนที่อยู่ใน ลัคนาธาตุลมก็มีชาวเมถุน กุม ตุลนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในลัคนาไหนก็ให้ใช้เดือนเกิดอะค่ะ ก็คนที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมเป็น ลัคนาเมถุนนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนเป็นลัคนากุมค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึง วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เป็น ราศีตุลค่ะ คนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ คุณก็ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่ แต่ถ้าคนที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดนนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าตรงก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลม คุณไปเจออะไรกันมาบ้างนะคะ บางคน เรามาได้เจอกับความรักที่ วุ่นวายมานะ เดี๋ยวขอไพ่5ใบให้กับชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมอดีตที่ผ่านมา คุณได้เจอกับความรักที่ล้มเหลว ความพักรักที่พังทลาย ใครที่เคยมีครอบครัว เคย มีคู่อะค่ะ คุณอาจจะ แบบทำให้ ความรักของคุณล้มเหลวลงไป มันเป็นเพราะอะไร เพราะอาจคุณสองคนมีอะไรบางอย่าง ที่ปกปิดที่ไม่ชัดเจนต่อกันหรือเปล่า มันมีความรู้สึกที่ดี แต่มันมีใครบางคนนะที่ปกปิดความรู้สึกของตัวเอง ที่ปกปิดความลับ มันมีอะไรบางอย่างที่ มันมีอะไรบางอย่าง ที่คุณกับเขาต่างก็ปิดบัง ซ่อนเร้น นะคะ มันเป็นความคิดหรือเปล่า คุณมีความคิดหรือว่าคุณมีความคิด ที่อยากจะแต่งงานกับเขา มีความคิดที่คิดถึงเขา มีความคิดที่คิดว่าเขา แบบน่าจะมาเป็น คนรักของคุณได้ แต่ รักครั้งนั้นน่ะที่คุณได้ประสบพบเจอ ที่มันได้พังทลายลงไปอ่ะ มันมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มันมีกันและกันอยู่ในความคิด บางทีคุณยังนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณกับเขาได้เผชิญมาด้วยกันนะคะได้ไปไหนต่อไหนด้วยกันเคยจับมือถือแขนไปสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มันก็ยังนึกถึงอดีตตรงนั้นนะคะ มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นพักๆเวลาที่คุณรู้สึกเหงาๆนะคะคุณจะนึกถึงเขา มันมีเขาอยู่ในหัว มันยังไม่ออกไปไหนเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวของเขาผุดขึ้นมา คุณจะนึกถึงวันเวลาที่เขาได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ บางทีอาจจะเป็นรักข้างเดียวก็ได้คุณอาจจะไปแอบไปชอบเขาข้างเดียวฝ่ายเดียวก็ได้เขาไม่รู้ก็ได้ว่าคุณคิดยังไงกับเขานะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย5ใบดูซิว่า ชาวธาตุลม คุณยังมีความรู้สึกแบบนั้นกับเขาหรือเปล่า10ไม้เท้า The Magician 2ไม้เท้า 3ไม้เท้า 2ดาบ ถ้าเขาจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณก็ยอมรับเขาได้นะมันเป็นสถานีรักให้กันหรือคุณอาจจะ แอบไป สอดส่อง ดูซิว่าเขาเป็นยังไงมันเหมือนกับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รู้ ว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาทำอะไรอ่ะ คุณก็เป็นห่วงเขาอยู่นะมันเป็นสถานีรักให้กันน่ะบางคนบางคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันทีไรอ่ะก็วนกลับมาพูดมาคุยพอมีใครคนนึงมาง้อมีใครคนนึงยอมอ่ะคุณมันก็ ไปต่อในความสัมพันธ์มันเหมือนกับรักๆเลิกๆนะคะทะเลาะกันบ้างกลับมาพูดดีกันบ้าง บางทีมันเป็นเหมือน การที่ คุณกับเขาอ่ะ ได้พูดจา อะไรใส่ร้ายๆใส่กันน่ะ มันเป็นเหมือน The Magician เป็นนักมายากล มันมีความเคลือบแคลงความสงสัย มันมีการหมกเม็ดหรือมันมีการซ่อนเร้นอำพรางคำพูดหรือการกระทำของตัวเองอยู่บางทีคุณอาจจะ เลิกลาห่างหายจากเขาไปแล้วพอมีคนมาถามถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เนียนๆไป คุณก็แสดงละครให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณดีคุณเข้มแข็งคุณเก่งคุณสามารถอยู่ได้คุณปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณได้นะคะแต่ใจในใจลึกๆคุณก็รู้สึกรักเขานั่นแหละบางทีคุณอาจจะน้อยใจก็ได้น้อยใจในความสัมพันธ์นะคะอาจจะมองว่า เขามีคนเข้ามาให้เขาได้เลือก คุณเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งแต่ว่าคุณด้อยค่าตัวเองคุณน้อยใจตัวเองคุณอาจจะมองว่าคุณน่ะ ไม่เหมาะสมกับเขาหรือ ตัวคุณเองอาจจะมีอะไรบกพร่องทำให้ตัวเองรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเห็นไหมชายคนนี้ เขาเป็นชายแก่ แล้วมีผู้หญิง มีคนมาล้อมมีคนมาห้อมล้อมผู้หญิงคนนี้ เป็นชายหนุ่มแต่คุณเป็นชายแก่ถือดอกไม้มีความรักความจริงใจมาให้ นะคะ สองดาบ มันเป็นรักที่เจ็บปวด ทะเลาะเห็นไหมว่ามันทะเลาะกันทีไรอ่ะ มันก็เจ็บปวดทุกทีมันมีผ้ามาพันแผลตรงนี้ทุกที ทะเลาะเบาะแว้งกันทีไร มันก็เจ็บปวด ใช้คำพูดคำจาที่ ต่อว่าต่อขานกันแต่ก็ยังดูแลกัน นะคะดูแลกันในแบบเพื่อน พึ่งพาอาศัยกันคุณเห็นชายคนนี้ไหมเขาดูแลเพื่อนของเขาเขาติดดอกไม้ให้เพื่อนชายของเขา นะคะมันดูแลกันแบบเพื่อน มันมีความห่วงใยกันในแบบที่ ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องหึงหวงกันขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตของคุณค่ะขอไพ่อนาคตของคุณ5ใบดูซิคุณจะไปต่อในรักครั้งนี้ยังไง The Fool ราชาดาบ ราชินีถ้วย The Star 1ดาบ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณก็มองว่าคุณยังอยากจะมีอิสระนะคะสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่คุณยังมองเห็นประโยชน์ของความเป็นโสดอยู่คุณยังรัก การเป็นโสดอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้วนะ่ะคุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเลย เพราะว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกเหงาๆนะคะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณบางทีเขาเหมือนกับจะมาเติมเต็มให้คุณอยู่หรอก แต่เขาก็เติมเต็มได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้มากมายไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีมากขนาดนั้นนะคะมันก็ยังเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆมันยังเป็น เหมือนกับ เขาเข้ามาเพื่อฆ่าเวลาหรือ ว่าคนที่เข้ามาในปัจจุบันเนี่ยคุณยังมองว่า เป็นความรู้สึกที่ดีแต่มันไม่เต็มร้อยเขายัง ไม่ได้ตอบโจทย์คุณทั้งหมดนะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาจีบ มาสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับคุณคุณก็มองแล้วแหละว่า มันยังไม่ใช่มันยังไม่เต็มร้อย ตัวของเขายัง ไม่ตอบโจทย์คุณทั้งหมดนะคะชาวเมถุนชาวธาตุลม ตัวคุณก็ยังรักอิสระอยากให้ตัวเองมีอิสระ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณกันดีกว่า มาดูซิ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ ขอดูไพ่คู่ของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนกุมตุล คนคนนั้นของคุณเขาคิดยังไงกับคุณ ขอไพ่5ใบ 2เหรียญ The Emperor 7ถ้วย The Strength 2ไม้เท้า คู่ของคุณเขาก็อยากจะมาบอกว่าอดีตที่ผ่านมา เขาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองมากเลย เขาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าหาคุณนะคะ เขาพยายาม balance ตัวเอง อะไรก็ตามที่มองดูแล้วว่า คุณชอบแบบไหน เขาก็พยายามเปลี่ยน ให้เข้ากับคุณ เปลี่ยนให้คุณชอบ เปลี่ยนให้คุณพอใจ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่ง เป็นตัวเลือกของคุณ คุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วเขาคงเป็นตัวเลือกหนึ่ง มีหลายๆอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจด้วยว่า เขาจะตัดสินใจยังไง มีหลายๆอย่างที่ทำให้เขายังลังเล ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าบางครั้งความรู้สึกที่คุณมีให้ เขาก็ยังงงๆอยู่ เขาก็ไม่ค่อยชัดเจน คุณก็ไม่ชัดเจนกับเขาด้วยไหม เขาเดาใจคุณไม่ถูกเลยนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลา เวลาที่อยู่กับคุณ เขาพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขามี พยายามที่จะเอาใจคุณ พยายามที่จะรู้จุดอ่อนของคุณ แล้วก็เข้าหาคุณในแบบที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของเขา ขอไพ่ขยาย5ใบให้กับ คู่ของคุณหน่อยค่ะ9เหรียญ 4ไม้เท้า The Star 3ไม้เท้า 3ดาบ ตัวของเขานะคะ เขามองว่าเขาพยายามที่จะ สร้างตัวตนสร้างฐานะนะคะ ไปโฟกัสเรื่องการเงิน ให้มันดี ให้มันเหมาะสม ให้มันเหมือนกับว่าเหมือนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวให้คุณน่ะได้เห็นว่าตัวเขาอ่ะสามารถที่จะดูแลแล้วก็ support คุณได้เท่ายังได้นะคะ มันมีสี่ไม้เท้า มันมีการเป็นครอบครัวกัน อยากจะเป็นครอบครัวกัน The Star มันเป็นความรู้สึกเป็นแสงสว่างเล็กๆที่จะมองไปในอนาคตด้วยกัน เขาก็พยายามที่จะสร้างความสมดุลให้กับคุณกับเขา เขาได้เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเขาได้เลือกแล้วเขาก็จะเดินหน้าทำมันต่อไป บางครั้งมันรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์ เขาอาจจะเคยผิดหวังอกหัก มาจากคนรักเก่า หรือบางครั้งคำพูดคำจาของคุณ มันอาจจะทิ่มแทงความรู้สึกของเขาอยู่บ้างนะคะ แต่เขาก็พยายามนิ่ง พยายามไม่ตอบโต้ อะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับคุณ เขาพยายามนิ่ง เวลามีเรื่องทะเลาะอะไร เขาก็คิดว่าเขาพยายามที่จะไม่ตอบโต้คุณ อยากให้เรื่องมันจบไปโดยเร็วที่สุด เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นเหมือนพลังงานชีวิตให้เขา เป็นเหมือนสิ่งที่เขาอยากจะมีมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตของเขากัน ขอ5ใบดูอนาคตของชาวธาตุลมค่ะ คู่ของชาวธาตุลม 5เหรียญ 10ไม้เท้า King of Wands อัศวินดาบ 3ถ้วย 8 ดาบ บางทีอะค่ะ ตัวเขานะคะ มีภาระผูกพันอะไรบางอย่าง มีการต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ก็ได้ เขาอาจจะแบบเหมือนมีงานเยอะ มีหน้าที่ที่จะต้องไปทำนะคะ มีอะไรที่ทำให้เขาต้องได้คิดได้เครียดเยอะมาก แต่เขาก็พยายามที่จะต่อสู้ พยายามที่จะเดินไปใน พยายามแบบเดินไปในอุปสรรคตรงนั้นนะคะ มันอาจจะมีการเฉลิมฉลอง มันอาจจะได้รับความรู้สึกที่ดีๆ ที่เวลาที่บางทีเขาเหนื่อย เขาก็จะได้รับความรู้สึกดีๆมันต้องการเติมเต็มความรู้สึกดีๆจากคุณก็ได้เขาอึดอัด ในอาจจะเป็นอึดอัดในหน้าที่การงานของเขาที่เขารับผิดชอบอยู่ มันอาจจะมีการห่างกันไปบ้างเพราะอาจจะเป็นการที่เขาไปทำงานที่ไกลๆห่างจากคุณไปนะคะ เขาก็รู้สึกอึดอัดด้วย บางทีเขามองว่าการที่ได้พูดกับคุณได้ปรับความเข้าใจกับคุณนั้นมันคงจะดี นะคะเขาอาจจะทำให้เขามีกำลังใจ ที่ดี คนเรานะคะบางทีถ้าเป็นคู่กันแล้วอะ บางทีพูดกันแค่ 2-3 คำก็เข้าใจอะค่ะ สามารถเติมพลังให้กันได้กับ เพียงแค่ถามว่าทานข้าวหรือยังสบายดีไหม การได้ยินเสียงของคนที่เรา รู้สึกดีอะมันก็สบายใจนะคะ สำหรับคนที่ห่างกันไปอะ ห่างหายกันไปถ้ามันได้ติดต่อกลับมาคุณลองดูใจตัวเองสิว่าคุณมีความสุขไหมเวลาที่เขาได้ มีปฏิสัมพันธ์มาพูดมาจามาทักทายเรานะคะ เพราะว่าคนเราอะถ้าไม่ใช่คู่กันนะคะ มันจะไม่สปาร์ค มันจะไม่คิดถึงแล้วก็มันไม่รู้สึกดีเวลาที่มีการพูดการคุยกันนะคะมันจะไม่มีพลังในการดึงดูดแต่ถ้าคนไหนที่เป็นคู่ของเราอะเราจะรู้สึกดีแค่ได้ยินเสียงหรือได้ เห็นข้อความอะไรเล็กๆน้อยๆอะ เราก็จะมีพลังจะมีกำลังใจขึ้นมาทันทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุป ขอไพ่สรุป3ใบ ให้กับ ชาวธาตุลมกันค่ะ3ถ้วย The Devil 3เหรียญ มันอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาได้มาเจอกันนะมันมีความรู้สึกที่ดีจริงๆนะคะบางทีมันอาจจะต้องการอะไรบางอย่างหรือเปล่ามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือเปล่า คุณกับเขามีผลประโยชน์ที่ต่างที่จะต้อง ให้กันและกันหรือเปล่าเขาต้องการอะไรบางทีคุณอาจจะต้องการอะไรจากเขาต้องการมีเซ็ก ต้องการ เหมือนกับ มันเป็นความลุ่มหลงความมัวเมา มันเป็นความเหงาในใจของคุณหรือเปล่าที่คุณคุยกับเขา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่คุณก็มองว่า คุณก็พยายามสร้างตัวตนของคุณ มีตัวตนของคุณให้เขาเห็น ว่าคุณเป็นแบบนี้แล้วเขาจะรับได้ไหมนะคะ รู้สึกที่ดีมีความรู้สึกที่ดีต่อเขาทุกครั้ง แต่ความรู้สึกที่ดีมันก็แฝงมาด้วยอะไรบางอย่าง มันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทน คุณเห็นไหม The Devil ชายคนนี้เขาเข้ามาหาเด็กๆ เขามีผลประโยชน์อะไรมาให้เด็กๆ แล้วเขาต้องการอะไรจากเด็กๆคะ ก็ไม่รู้นะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณจะรู้ดีค่ะ ว่าคุณสองคนต้องการอะไร ต้องการคบกันแบบไหน ต้องการอยากจะได้อะไรต่อจากกัน มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนอะไรที่คุณสองคน จะเจอกันนะคะ มันเป็นความลุ่มหลง ความมัวเมาในอะไรของกันและกันหรือเปล่า บางคนก็แค่เข้ามาต้องการเพื่อนแก้เหงา คอยคุยแค่ว่าฉันเหงา ฉันอยากมีใครสักคนคุยให้แก้เหงา เท่านั้นเอง แต่ความรักล่ะ ไม่รู้สิ ถ้าคบกันไปนานๆอาจจะมีให้ หรือคบไปนานๆอาจจะไม่มีให้ก็ได้ อะไรที่เป็นของเราอะค่ะ มันจะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องการอะมันก็จะเข้ามา อันไหนที่มันไม่ใช่นะคะ ต่อให้อยากได้แค่ไหน มันก็จะหลุดมือไป มันเหมือนแม่เหล็กอะค่ะ ถ้ามันเป็นเหล็กเหมือนกัน มันก็จะดูดเศษเหล็กเหมือนกันเข้ามา แต่ถ้ามันเป็นพลาสติก แม่เหล็กไม่สามารถดูดพลาสติกได้ นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่ของเรา เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน โชคดี และขอให้คุณมีความสุขกับตัวเองได้ทุกๆวัน ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองแล้ว คุณก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าความสุขจากที่ไหนเลยค่ะ ความสุขที่มาจากใจเราเนี่ยแหละ เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ ยังไงแล้วขอให้ชาวธาตุลมโชคดีด้วย สวัสดีค่ะ